ด้านหลังผมนะฮะ New Tesla Model 3 ตัว Performance เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักความแตกต่างระหว่างความเป็นตัว Performance แล้วก็ตัว Long Range สิ่งที่ผมมองว่าตัว Long Range ดีกว่าคืออะไรครับลวดลายล้อแล้วแต่ความชอบ แต่ในมุมผม คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาแล้วผมว่ามันดุเลยเนี่ยมันจะแบบกระชับกระชับอาจจะ Tesla Model 3 Performance ของ Cokey P นะบางคนถนัดก็ดี อันเนี้ยมีโหมดสนามแข่งมาแล้ว นี่คือ Cokey P ในเบาะนั่งที่เป็น bucket seat แต่เหมือนเดิม ไอ้ตรงที่เซ็ตเบาะเนี่ยประตูเปิดได้ประมาณนี้ มันไม่ได้ถึงขั้นนั่งสบายอะไรขนาดนั้น Performance ที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา 460 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย 723 นิวตันเมตร ผมว่า 250,000เนี่ยคุ้ม แต่ถ้าเกิดสิ่งที่รีวิวมานะครับ คุณบอกว่า ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะฮะจนได้เนาะหลังจากที่ผมบ่นว่าอยากเจอคันจริงอยากลองขับ นี่เห็นโลโก้น่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่กับรถยนต์รุ่นอะไร เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งเนี่ยวันนี้เราอยู่กับ New Tesla Model 3 ตัว Performance นะครับเป็นสีแดง Ultra Red ด้วย ลงจากรถเหมือนเดิม โอ้โห เท่จริงพอเป็นสีนี้เนาะ ก็มาอยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังผมนะฮะ New Tesla Model 3 ตัว Performance ค่าตัวเขา 2,149,000 บาท นี่คือราคา Standard นะ ถ้าเกิดคุณบวกตัวสีแดง Ultra Red มาอีก 85,000เนี่ย คันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 2,234,000 บาท อันนี้ยังไม่ได้บวกตัว Autopilot นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักกันว่าตัว Performance นะครับมีความแตกต่างจาก Long Range อย่างไร ราคาเพิ่มมาประมาณ 250,000เนาะ แล้วก็รุ่นนี้ตอบโจทย์ใครบ้าง อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาไป POV กันดูด้วยว่า0ถึง100เป็นไงการขับขี่เขาแตกต่างอย่างไรบ้าง ก่อนไปชมกันอย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไปได้ และเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ New Tesla Model 3 Performance ราคาเริ่มต้น 2,149,000 บาทกันนี้กันเลยครับ ก็อย่างที่รู้กันผู้ชมนะครับ ราคา 2149 เนี่ยนะจะเป็นสีดำล้วน ถ้าเกิดคุณเลือกสีขาวหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะบวกเงินมาอีก 50,000 บาทนะครับ สีเทาบวกอีก 75,000 แล้วก็สีแดง Ultra Red อันนี้ 85,000 แล้วแต่จะเลือกสีแล้วกัน ถ้าเกิดอยากได้ราคา standard คุณก็เลือกสีดำไปทั้งหมด ความแตกต่างระหว่างความเป็นตัว performance แล้วก็ตัว long range ที่เราเคยรีวิวไว้ง่ายๆเลย กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เป็น Bespoke Performance Design สปอยเลอร์หลังแบบคาร์บอนไฟเบอร์แบบ Built-in นะครับโลโก้ plate ที่ฝากระโปรงท้าย แล้วก็บริเวณเบาะนั่ง bucket seat ล้อ forged ขนาด 20 นิ้วลาย Warp Wheel ยางเป็น Pirelli P Zero เลย คือยางอันนี้เป็นตัว Performance แล้วก็มอเตอร์คู่ 460 แรงม้า 723 นิวตันเมตร0ถึง100คันนี้เคลมมา 3.1 วินาทีนะครับ top speed 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้จะเตี้ยกว่าตัว Long Range ประมาณ 10 มิลลิเมตรด้วย แล้วก็แชสซี เป็นแชสซีแบบ Performance เขาจะมีตัวช่วงล่าง Adaptive Suspension นะครับโหมดการขับขี่แบบ Track Mode V3 แล้วก็ภายในตกแต่งด้วยคาร์บอน สิ่งที่ผมมองว่าตัว Long Range ดีกว่าคืออะไรแน่นอนนะการกินไฟระยะการวิ่งรวมไปถึงความ comfort ความสะดวกสบายในการนั่งมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว อันเนี้ยเขาจะเน้นแบบกระชับช่วงล่างจะ firm ๆนิดนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยว POV เราพาไปไล่ลึกกัน มิติตัวถัง Dimension กันนิดนึงนะครับ Tesla Model 3 ตัว Performance รุ่นนี้ ความยาวจะอยู่ที่ 4,720 มิลลิเมตรความกว้าง 1,933 มิลลิเมตรความสูง 1,441 มิลลิเมตรระยะฐานล้อหรือ wheelbase 2,875 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะฮะ 682 ลิตรนะ ground clearance คันนี้จะอยู่ที่ 128 มิล ก็จะเตี้ยลง นะครับทีนี้เราเจาะลึกกันดีกว่า ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็คือตัวโมเดล 3 ที่เป็นตัว Highland ที่เราคุ้นชินกันแหละ ยิ่งสีแดง Ultra Red เนี่ยยิ่งชัดเจนนะครับว่ามันคือตัวใหม่หน้าตามันใหม่อยู่แล้ว ฝากระโปรงก็จะดูพริ้วๆแบบนี้ อันนี้คือเหมือนตัว Long Range เหมือนอะไรปกตินะ โลโก้ Tesla ไฟหน้าก็จะเป็น LED เต็มระบบแบบนี้ ซึ่งตัว Highland หรือตัว Refresh เนี่ยหน้าใหม่ Daylight เป็นทรงนี้นะนี่คือไฟหน้านะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดมันจะเรียวๆเล็กๆ ชิ้นตรงนี้ก็จะเหมือนตัว Long Range ปกติ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน แต่สิ่งที่เปลี่ยนเลยคือชิ้นตรงนี้ด้านล่างลงมา ช่องตรงนี้เจาะจริงนะครับเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ย Air Flow มันจะไปออกด้านข้าง ซึ่งตรงเนี้ยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะช่วยเรื่องหลัก Aerodynamic อันนี้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานดีกว่าตัว Long Range Long Range ไม่ได้เจาะและไม่ได้เป็นการดีไซน์แบบนี้ ลิ้นด้านล่างอันนี้เป็นสีดำด้าน นะครับพอดูภาพรวมแล้วเนี่ยกับด้านหน้ากับกระจังหน้าแบบเนี้ยกับช่องเจาะตรงเนี้ยมันดูสปอร์ตขึ้นแล้วรถมันก็เตี้ยลงจริง ด้านหน้าตรงก็จะดุแบบนี้เลย มันคล้ายๆตัว Sport Roadster เลยนะ หน้าตาเขามาทรงแบบเหมือน Tesla Roadster เลย แต่แค่คันนี้มันเป็น 4 ประตูอยู่ Roadster มันจะเล็กๆนะครับโป่งซุ้มล้อตีออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวลวดลายล้อเนี่ยเป็น 120 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Long Range ก็จะไม่ได้ 120 นะครับลวดลายล้อแล้วแต่ความชอบ แต่ในมุมผม คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่พอเห็นราคาแล้วผมอยากเอามาไว้ในโรงรถเหมือนกัน ล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลังคนละสเปคกันด้วย ล้อคู่หน้า 235 35 R20 สีดำด้านแบบนี้คาลิปเปอร์เบรกสีแดงเขียนเทสลาแล้วก็จานเบรกใหญ่กว่าตัว Long Range กรุภายในซุ้มล้อก็คลุมมาครบดีแบบนี้เลย ช่วงล่างเป็น Adaptive นะครับด้านข้างกระเถิบขึ้นมามีกล้องเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นสีดำด้าน นะคือถ้าเกิดคุณดูภาพรวมเนี่ยดูลายล้อดูชิ้นตรงนี้คุณก็รู้แล้วมันคือตัว performance กระจกด้านหน้าลาดแบบนี้ ด้านบนเป็นหลังคากระจก นะฮะกล้อง Wide Angle Camera พวกระบบ ADAS นะฮะแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้านล่างนี้เป็นสีดำด้าน เส้นสายด้านข้างตรงนี้ก็จะเหมือนตัว long range หมดนะฮะ shoulder line หนาๆมือจับเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกล้องเหมือนเดิม นะเวลาปลดล็อกก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของก็จะมีแอปพลิเคชันนะฮะเชื่อมต่อได้หรือใช้การ์ดก็ได้เหมือนเดิม แปะเสร็จปุ๊บพอปลดล็อก ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับกางกับพับอัตโนมัติ blind spot เป็นติ่งเล็กๆเหมือนเดิมอยู่ข้างในคาลิปเปอร์เบรกสีแดงเหมือนกัน แต่ล้อด้านหลังเนี่ยจะเป็นอีกสเปคหนึ่งอันนี้เป็น 275 30 R20 กรุภายในด้านหลังก็จะเป็นตัว วัสดุ soft ข้างในเป็นพลาสติก shoulder line ตรงนี้ก็ชัดนี่ ปะเหมือนเดิมคือเส้นหน้าเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง เส้นหน้าอยู่ด้านล่าง เส้นหลังอยู่ด้านบน เสริมกันมันทำให้มีมัดกล้าม กระจกเหมือนเดิมหลังคากระจกแล้วก็จะไล่มานะลาดมาเป็นตัวไล่ฝ้าพร้อมกับตัวไฟเบรกที่ 3 สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาแล้วผมว่ามันดุเลย wing หลังเป็นคาร์บอน นี่ติดมาให้ไม่ต้องไปแต่งเอง wing หลังคาร์บอน สวยงามมากแล้วก็โลโก้เหมือนตัวโมเดล S Plaid นะเป็นคล้ายๆวาร์ปอ่ะอันนี้รู้เลยว่ามันแรงแน่นอน ไฟเบรกก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกันนะครับ ด้านหลังเขียนคำว่า Tesla แบบนี้ นี่คือด้านหลังตรงของตัว Tesla Model 3 นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านเนาะ เป็นการรีดอากาศแบบนี้ wing หลังที่เป็นคาร์บอนเนี่ย มันเท่ขึ้นเยอะเลยคุณดู ส่วนจุดชาร์จไฟเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะอยู่บริเวณไฟตรงนี้ ยิ่งถ้าเกิดไปชาร์จตัว Supercharge ของ Tesla ก็ไวเหมือนเดิม เอาเป็นว่าภายนอกโลโก้ S Plaid นะฮะ ตัว wing หลังคาร์บอนนะฮะ ลายล้อเป็นแบบนี้คาลิเปอร์เบรกสีแดง รถจะเตี้ยๆลงกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ด้านหน้าจะมีความต่างคือลิ้นกับพวกกันชนพวกนี้ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น มาเร็วๆนะ เพราะว่า detail ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ แผงประตูตรงนี้จริงๆจะมีตัวเลือกที่เป็นสีขาวและสีดำนะ มี ambient light มาให้แล้วในความเป็นตัว Highland ตัวใหม่นะฮะด้านล่างตรงนี้เป็นหนัง Alcantara ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ ซึ่งตรงนี้ก็พูดตรงๆว่ามันไม่ใช่หนังแบบเกรดเหมือนแบบพรีเมียมขนาดเหมือนซีรีส์3 C Class อะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ลำโพงนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็น Tesla Audio ที่เครื่องเสียงดีนะฮะ 15 ลำโพงซับวูเฟอร์ 2 ตัว เพราะฉะนั้นมี 17 ลำโพงเสียงใช้ได้เลย กระจกปรับตรงนี้ ตรงนี้คือเปิดประตูนะฮะ มีดอก tweeter ดอกลำโพง ตรงนี้เขียนโมเดล 3 ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ตรงนี้แหละเป็นประเด็นนะฮะพอเป็นตัว performance เนี่ยเบาะจะเป็น bucket seat มากขึ้น มันจะแบบโอบรับสรีระมากขึ้น มันก็จะบีบตัวแหละ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความสบายนะครับตัว long range ดีกว่า อันนี้มันจะแบบกระชับกระชับอาจจะเวลาขับเร็วๆตัวมันจะไม่โยน แต่ถ้าเกิดขับปกติมันอาจจะแบบดูอึดอัดไปนิดนึง ปรับไฟฟ้า แต่เวลาจะปรับเนี่ยถ้าปิดประตูเนี่ยตรงนี้มันจะติดมือนิดนึงในมุมผมนะ แล้วก็บริเวณเบาะเนี่ยจะมีโลโก้นะฮะเหมือนตัววาร์ปแบบนี้พวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ ไฟเลี้ยวตำแหน่งเกียร์ทุกอย่างก็ย้ายมาตามแบบฉบับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนชิ้นตรงนี้เป็นคาร์บอนแท้โคตรเท่เลยนะแต่ช่องแอร์อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็ขอบโค้งที่เป็น ambient light เหมือนเดิม ทีนี้เราเข้าไปในรถกันดีกว่า เข้ามาข้างในคุณผู้ชมนะฮะจอ 15.4 นิ้วก็รวมทุกอย่างอยู่ในจอเหมือนเดิมนะฮะตามแบบฉบับ Tesla แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเน้นความเป็นมินิมอลอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเน้นเรียบๆเน้นการใช้งานที่มันอยู่ในหน้าจอทั้งหมด ซึ่งแล้วแต่ความชอบในมุมผมผมว่ามันเยอะไปนิดนึงนะบางคนถนัดก็ดีนะแต่ผมว่าบางอย่างอ่ะเช่นแอร์เช่นอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องเป็นมือจับเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าแม้ว่ามันจะปรับที่หน้าจอแล้วเนี่ยไอแรงลมแอร์เนี่ยผมว่ามันปรับได้ไม่ค่อยตรงความต้องการเท่าไหร่นะครับอ่ะแดชบอร์ดด้านหน้าเป็นโค้ง ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ชิ้นตรงเนี้ยผมว่าเท่มากช่องปล่อยลมแอร์แล้วก็เก๊ะด้านหน้าตรงนี้ก็ต้องเปิดด้วยหน้าจอเหมือนกันนะฮะกดตรงนี้ปั๊บเข้ามาเนี่ยช่องเก็บของ ผมวางกระเป๋าได้อะช่องก็ ไม่ได้เล็กจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะกระเป๋าผมวางได้ประมาณเนี้ยแล้วเวลาปิดเป็นแม่เหล็กดูดแรงๆเหมือนเดิมดูนะ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเปิดก็ต้องกด นี่เห็นนะ เป็นแบบนี้ นะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่หน้าจอเยอะไปนิดนึงในมุมผมนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ถนัดแล้วก็ไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดนะครับ การควบคุมเนี่ยเช่นแหละระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะพับกระจกมองข้างป้องกันล็อกเด็กนะฮะล็อกกระจกช่องเก็บของปรับกระจกมองข้าง ปรับพวงมาลัยนะครับโหมด Sentry ทุกอย่างมันอยู่ที่จอหมดเลยเห็นปะอย่างเช่นปรับกระจกมองข้างกดเสร็จปุ๊บผมเลือกฝั่งซ้าย ผมก็ต้องมาปรับที่พวงมาลัยเนี่ย scroll ขึ้น scroll ลงดึงเข้าดึงออก มันก็จะเป็นการปรับกระจกมองข้าง บันทึกได้มีโปรไฟล์ของเรา และนี่ผมยึดรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว Tesla Model 3 Performance ของ Cokey P เรียบร้อยแล้ว <laughs> Dynamic อันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว Performance นะครับ การเร่งความเร็วเนี่ยมันจะมี Insane เข้ามา Insane เนี่ยคือผมยังไม่ได้ลองขับแบบจริง ๆ จัง ๆ นะ ผมถ่ายรีวิวก่อน POV ไม่รู้ว่ามันจะตามชื่อหรือเปล่านะครับว่ามันจะ Insane ตามชื่อหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวลองให้ดู มี chill มีมาตรฐานมี Insane นะครับ การขับขี่และการควบคุมตัวรถมีมาตรฐานมีสปอร์ตพวงมาลัยมีสบายมาตรฐานสปอร์ตแล้วก็อันเนี้ยมีโหมดสนามแข่งมาแล้ว โหมดสนามแข่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ากดแล้วทำอะไรได้บ้าง ผมเอาการ์ดวางปั๊บ พอกดเอาการ์ดวางเหยียบเบรกเหมือนเดิมตำแหน่งเกียร์เวลาจะเข้าเกียร์ D ดันขึ้น เวลาเข้าเกียร์ R ดันลง หรือคุมจากด้านบนได้เหมือนเดิมเกียร์ D เกียร์ R อะไรแบบเนี้ย แล้วแต่ความชอบแต่ในมุมผมผมชอบเกียร์ที่มันอยู่ตรงพวงมาลัยมากกว่ามันคล่องมือกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวแบบสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอะไรเงี้ยแต่ก็ว่ากันไปมันคือการปรับเปลี่ยนนะครับโหมดสนามแข่งที่เพิ่มเติมเข้ามาปั๊บเข้าไปเขาก็จะแบบว่าเนี่ยระวังนะเพื่อควบคุมเสถียรภาพการควบคุมต่างๆ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังอะไรประมาณนี้โหมดสนามแข่งก็ มันมีโปรไฟล์ด้วยมี preset การแข่งนะครับมีการจับเวลา preset การ drift มีโหมด track ซึ่งโหมด track เนี่ยนะครับคุณเลือกได้ด้วยว่าจะให้รถเนี่ยมัน over หรือ under over under ขนาดไหนได้ตั้งแต่-10ถึงบวก10บวก10นี่คือท้ายปัด-10นี่คือดื้อโค้งแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสนุกได้ตรงกลางก็เป็นแบบศูนย์นะระบบช่วยเสถียรภาพเปิดปิดได้นะฮะปิดน้อยที่สุดลดลงการเบรก regenerative ก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ อันนี้เลือกเป็นแบบ ต่อ 5%เลยนะ 75 80 85 90 95 100 อะไรประมาณนี้ การระบายความร้อนหลังขับนะฮะบันทึกกล้องหน้ารถตามรอบเวลา มันคือโหมดที่มันสนุกได้มากขึ้นอะและตรงนี้ก็จะมีตัวการทำงานของมอเตอร์ให้ดูด้วยนะฮะมีแรงดันลมยางมีอะไรทุกอย่างเป็น PSI ก็คือเป็นโหมดที่ไว้ใช้ในการขับบนสนามแข่งยาไปใช้บนถนนแล้วกันไม่แนะนำนะ เพราะว่า traction มันก็ปิด การชาร์จเลือกได้เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเหมือนตัว long range ปกติและที่เราคุ้นชินกัน มีล็อกรถ มีไฟหน้า มีจอแสดงภาพนะครับ ด้านนอกรถเนี่ยคุณเปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงหลังจากตรงนี้ได้เหมือนเดิม คันนี้จะเลือกเป็น สีที่เป็นสีดำ ผมชอบแบบนี้นะ ถ้าผมซื้อผมคงซื้อแบบสีเนี่ย สีขาวผมว่ามันก็สวยแต่สำหรับผมอะอยู่ได้ไม่นานหรอกสีขาวอะนะฮะแป๊บเดียวเลอะ <laughs> ยิ่งผมขับรถแบบไม่ได้ถนอมอะไรมากด้วยอะสงสารเบาะนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าผมซื้อนะ ผมจะเอาข้างนอกสีขาวข้างในสีดำเกะเปิดปิดทุกอย่าง เป็นที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง ตรงนี้ก็เป็น power outlet 1 ตำแหน่ง วางของได้เยอะ ที่เท้าแขนหนังสังเคราะห์ไม่ได้stitching แดงนะ อันนี้ก็เป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบน มีตำแหน่งเกียร์นะฮะ กระจกบังแดดนะ มีที่แต่งหน้า มีอะไรครบเหมือนเดิม เป็นแผ่นก้านเล็กๆ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้หนังเป็นยูรีเทน มี grip มาให้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ ด้านบนเลี้ยวขวากล้องติด ด้านล่างเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็คือแล้วแต่การเลือกฟังก์ชันนะตอนนั้น เช่น สมมุติคุณเป็นเปิดเพลงอยู่มันก็จะเป็น volume อันนี้คือไฟสูง ปั๊บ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 นี่ไฟสูงดูนะ ปั๊บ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 นี่เลือกได้ ตรงนี้เป็นแตรนะฝั่งขวาก็จะเป็นปัดน้ำฝน อันนี้คือตัวการใช้งาน Adaptive Cruise 1 ที กดลงไปนะ1ที แล้วก็ scroll ขึ้น scroll ลงได้ พวงมาลัยขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ พวงมาลัยก็จะประมาณนี้กระชับมือดีแต่วงใหญ่ใช้ได้นะ ไม่ได้เป็นวงเล็กๆนะ นี่คือ Cokey P ในเบาะนั่งที่เป็น bucket seat ของตัว Tesla Model 3 Performance มันเท่นะ ใครที่เล่น Tesla คงจะรู้เลยโลโก้เนี่ยมันคือตัวแรง มันคือตัว S Plate อะแล้วก็เบาะมันจะดูเป็น bucket seat นะ แต่มันก็ไม่ได้โอบรับบีบขนาดเหมือนซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์อะไรขนาดนั้น แต่ถามว่ามันบีบกว่า long range ไหมบีบกว่านะแล้วแต่ความชอบแต่ข้อดีของการเบาะบีบแบบเนี้ยคือเวลาขับเร็วๆ เวลาลง track นะเวลาเลี้ยวโค้งหนักๆอะไรเงี้ยคุณดูนะดูนะเนี่ยมันไปยาก แต่ถ้าเกิดเป็นเบาะปกติเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยรถโค้งไปแล้วรถตัวสไลด์แหละ ยิ่งตัวสไลด์เยอะเรายิ่งเสียการควบคุมพวงมาลัย ถ้าเรานิ่งๆ แบบเนี้ยเหมือนรถแข่งเนี่ยมันจะแบบตึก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 อะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลส่วนกระจกหลังคากระจกเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมนะใครซื้อเทสลาจะเป็นโมเดลไหนนะฮะหรือว่าจะเป็นรุ่นไหนถ้าพวกหลังคากระจกเนี่ยนอกจากคุณอาจจะไปดูตัวเลือกที่เป็นม่านที่เขาเป็นอ c เซสซอรี่ตกแต่งเพิ่มแล้ว ฟิล์มเนี่ยลองดูนะฮะตัว Super High Cool Beyond Ceramic ที่ผมเพิ่งติดตัว CRV ผมอะที่เป็นหลังคากระจกเหมือนกันนะครับผมติด 80 คือพูดตรงๆ ไม่ได้อวยสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับอาจจะด้วยเหตุผลฟิล์มใหม่หรืออะไรก็ตามอันนี้คือพูดกันตรงๆเนาะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดนั่งแบบประมาณเนี้ยมันก็ยังพอได้ไอร้อนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผมเอามือลงมาเกือบถึงหัวเนี่ยไอร้อนไม่ถึงหัว ไอ้นั่นคือตัว CRV นะกันนี้ก็ลองดูว่าพวกรถไฟฟ้าที่เป็นหลังคากระจก ลองไปติดกันดูแล้วมา feedback ผมหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับอยากมาแชร์อยากมาแชร์เพราะมันช่วยได้จริงนะครับนั่งแล้วขับแล้วหัวร้อนมันไม่ได้มีดีหรอกนะฮะมันเสียแรงนะครับมันเสียแรงในการใช้งานรถมันเสียแรงในการขับขี่ก็ทำให้มันดีแล้วกันนะครับคือต่างประเทศอะแดดมันไม่ได้แบบเราไงหลังคากระจกอะไรมันสวยมันดูดีมันดูเป็นเกรดดีแต่ในไทยอะนะทุกวันนี้ 40 องศาแทบแย่นะฮะอ่ะประมาณนี้การนั่ง นี่คือมุมมองตำแหน่งคนขับนะเดี๋ยวผมจะเซตประมาณนี้นี่คือผมนั่งเซตใช้งานจริงนะแต่เหมือนเดิมไอ้ตรงที่เซตเบาะเนี่ยเห็นป่ะมือผมเนี่ยเวลาจะเซตทีสมมติขับอยู่มันเล็กไปอ่ะเนี่ยต้องค่อยๆบีบยกขึ้นยกลงมันมือติดแล้วอ่ะ ทีนี้ไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อแต่ก่อนจะไปลองนั่งผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูซิว่า Tesla Model 3 trunk หน้าเป็นยังไงป่ะ นี่ตึ้งมา trunk หน้าเปิดขึ้นมาก็จะวางของได้เล็กน้อยซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอาจจะวางพวกกระเป๋า carry on บนเครื่องบินได้แต่ถ้าเกิดวางกระเป๋าใหญ่ๆผมว่าไม่ได้นะฮะแล้วก็การเก็บงานด้านหลังนะฮะบนฝากระโปรงตรงเนี้ยก็ไม่ได้มีฉนวนกันความร้อนอะไรเพราะจริงๆมันไม่ได้มีเครื่องยนต์ไงประมาณหนึ่งนะฮะด้านหน้าจะสามารถเติมที่ฉีดกระจกได้ตำแหน่งคือตรงนี้วางของได้เล็กน้อยนะฮะ นี่ มันจะเป็น2 step ไม่ว่าคุณจะปิดแรงขนาดไหนมันจะมีตัวเบลอยู่แล้วต้องลงมา1เสร็จปุ๊บเอามือดัน space สัมภาระด้านท้ายของตัว Tesla นะฮะโมเดล 3 จะอยู่ที่ 682 ลิตร เปิดออกมาทั้งก้านแบบนี้เลยนะฮะ600 กว่าลิตรนะใหญ่ใช้ได้นี่ผมวางกระเป๋า production ของผมก็วางได้ตรงนี้ยกขึ้นมาก็มีอีกเกะหนึ่ง เวลาปิดก็ปิดไฟฟ้า นะฮะไหนๆก็จอดล้อตรงแล้วเดี๋ยวผมพาวนหนึ่งรอบนะฮะก่อนจะไปดูด้านหลัง เห็นป่ะสวยนะ shape ต่างๆก็สวยเลย ดูด้านข้างตัวรถ เนี่ยพอเป็นล้อแบบนี้เห็นป่ะ ทรงดี ตัวแรงเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อ ที่ผมนั่งเสร็จใช้งานจริงนะประตูเปิดได้ประมาณนี้ นะฮะคือรถมันเตี้ยไงนะฮะเดี๋ยวเราลองนั่งให้ดูแล้วก็เบาะเนี่ยผมเสร็จนั่งใช้งานจริงไปแล้วกระจกลงตรงนี้ลงสุดไหม ลงไม่สุดกระจกลงไม่สุดแต่ประตูเนี่ยเปิดได้ไม่ได้กว้างอะไรเยอะนะเห็นป่ะพื้นที่ในการขึ้นลงก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก อ่ะเบาะโดยสารตอนหลังประมาณนี้ก็จะเป็น bucket seat กึ่งๆนิดนึงแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะไล่โทนลงมาจนสว่าง เบาะมี ISOFIX มาให้ติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับหนังสังเคราะห์ซึ่งก็พูดตรงๆว่ามันไม่ได้เป็นแบบเกรดพรีเมียมอะไรขนาดนั้นในมุมผมนะที่เท้าแขน ไม่มีด้านหลังมีจอ8นิ้วนะฮะอันนี้คือความเป็น Highland ตัวใหม่เนาะแล้วก็พื้นจะเรียบแบบนี้ถึงกันหมดนะครับ อ่ะ ปิดประตู เข้ามานั่งนี่คือ setting เบาะนั่งที่ผมเซตไว้ผมสูงประมาณ172เซนติเมตรนะครับบวกลบเนาะอ่ะนั่งหลังเต็ม หัวเกือบถึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอกระจกตรงเนี้ยถ้าเป็นผมซื้อนะ ผมจะติดสัก100เลยอะ <laughs> เพราะผมรู้สึกว่ามันใกล้หัวนะครับด้านบนมีไฟส่องสว่างเป็นทัชแบบนี้แล้วก็มีตะขอไว้เกี่ยว อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเสื้อสูทเสื้ออะไรอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามือจับเขาไม่มีไงเนี่ยไว้เกี่ยวของไว้เกี่ยวอะไรมันไม่ได้ถึงขั้นนั่งสบายอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ผมรู้สึกว่าหัวมันเกือบถึงกระจกไปนิดนึงกระจกตรงนี้ก็ตีไปแล้วก็ไอเสาตรงเนี้ยมันอยู่ในระยะสายตา นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะบอกเลยคือ พื้นที่ตรงเนี้ยเห็นปะผมนั่งแบบหลังเต็ม เบาะนะครับมันไม่ได้ยกมารับต้นขาบ้างมันจะค่อนข้างจะแบนไปแต่สิ่งที่ชอบเลยคือตัว legroom เหลือเยอะใช้ได้นะครับพื้นก็เป็นเรียบแบบนี้นะฮะนั่งไขว่ห้างได้ legroom ได้แต่ headroom ผมว่าเหลือไม่เยอะแล้วก็ระยะสายตามันไม่เท่าไหร่ก็เป็นว่าถ้าเกิดอยากนั่งสบายมากขึ้นผมว่าอาจจะต้องไปตัวโมเดล Y นะครับโมเดล 3เนี่ยคือมันเป็นรถที่ไว้เน้นขับอะถ้าเกิดเทียบ segment ก็จะประมาณแบบ C Class Series 3อะไรงั้นซึ่ง Benz กับ BM นะ C Class กับ Series 3 ก็ไม่ได้เป็นรถที่นั่งแล้วมันสบายมากมายนักนะมันก็สู้ Series 5 E Class หรืออะไรไม่ได้อยู่แล้วต้องดู segment เขา ด้านหลังคุณผู้ชมมี USB Type C 2 ตำแหน่งมีช่องแอร์นะฮะแล้วก็จอ 8 นิ้วเนี่ยคุณก็เลือกได้ว่าจะให้ลมแอร์มันเนี่ยมันปรับเป็นแบบไหนนะฮะเปิดปิดจอเปิดปิดแอร์ได้นะครับเนี่ยทางได้ซึ่งอย่างที่บอกว่า มันก็ดีนะแต่แค่แบบผมรู้สึกว่ารู้ว่ารถมันล้ำนะฮะแต่อย่างน้อยตรงแอร์เนี่ยให้เราปรับได้แบบอิสระดีกว่าเพราะอันนี้มันดูไม่ค่อยตรงตามที่ต้องการเท่าไหร่ในมุมผมนะ แล้วก็จอหลังเนี่ยคุณก็ดู Netflix ได้ด้วยนะครับดู Twitch ดู YouTube ได้นะฮะหรือจะเล่นเกมก็เล่นได้นะครับเป็นจอคุณภาพค่อนข้างดีเลย Cat Quest เนี่ยสนุก นะฮะการแสดงผลสีสันอะไรทุกอย่างได้ทำความสะอาดก็กดไว้เวลาเราจะเช็ด นะแรงลมแอร์ก็ปรับได้นะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะ เบาะนั่งนะฮะเลือกได้ว่าจะเป็นเบาะอุ่น นี่กี่ระดับได้เบาะละ3ระดับนะฮะเบาะอุ่นเนาะในส่วนของตัว Tesla Model 3 Performance All Wheel Drive เนี่ยจะมาพร้อมมอเตอร์คู่ 460 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย 723 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน NMC ขนาดความจุเนี่ยประมาณ 79 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อน4ล้อ0ถึง100 เคลมมาจากโรงงาน 3.1 วินาที top speed เนี่ย 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการวิ่งนะครับ แบตเขา 79 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ไกลสูงสุด 528 กิโลเมตร อันนี้ตามมาตรฐาน WLTP นะ แล้วก็หัวชาร์จเขา CCS Type 2 Combo AC เนี่ยรับถึง 11.5 กิโลวัตต์ DC Fast Charging เนี่ยสูงสุดคือ 250 กิโลวัตต์เลย เอาเป็นว่าน่าสนใจไม่น้อย หลักๆ ก็อย่างที่บอก คุณได้เรื่องการตกแต่ง คุณได้เรื่องช่วงล่าง คุณได้เรื่องล้อ คุณได้เรื่อง จานเบรกขนาดใหญ่ แล้วก็ เรื่องของ performance ที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา ผมว่า 250,000เนี่ยคุ้ม แต่ถ้าเกิดสิ่งที่รีวิวมานะครับ คุณบอกว่าไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ long range มันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็อยากได้ range การวิ่งไกลๆนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อ Tesla เพื่อเน้นระยะการวิ่งซึ่งผมมองว่ามันก็สำคัญนะ ระยะการวิ่งเนี่ยเอาเป็นตัวตั้งหลักในการเลือกรถไฟฟ้า ผมว่า long range เพียงพอแล้ว และราคาถูกกว่าด้วยนะ1,890,000 บาท บวก Autopilot นะครับ บวกสีบวกอะไรเงี้ย ผมก็ตีไปสัก 2 ล้าน 2 ล้านนิดๆอะไรแบบเนี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดคันเนี้ยคุณเอาสีแดงด้วยมัน2ล้าน2แล้ว คุณเอา Autopilot ด้วยนะครับ มันก็จะประมาณ2ล้าน3 2ล้าน4ได้ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับผมว่าเนี้ยสายสุด แต่ถ้าเกิดเอาเน้นการขับขี่ long range ก็เพียงพอในการใช้หรือเอาตัวเริ่มต้นก็ได้นะฮะ1599 ก็แล้วแต่ความชอบ และนี่คือทั้งหมดของ Tesla Model 3 Performance ราคาเริ่มต้น 2,149,000 บาทนะครับ ก็ ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาไป POV 0ถึง100 ไปดูซิว่าช่วงล่างใหม่นะเป็นตัว performance ด้วยการขับขี่เป็นยังไง0ถึง100เนี่ย3.1 วิจริงหรือเปล่า ไปดูได้คลิปหนึ่งนะครับ หลักๆประมาณนี้ฝากติดตาม Cokey P ทุกช่องทางด้วยลิงก์ขึ้นให้แหละนะทั้ง TikTok Facebook IG ส่วนตัวนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ